อ่ะจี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 จ่อเจี๊ยบอ่ะอ่ะ จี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 จ่อเจี๊ยบ จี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 อ่ะจีจีจ่อเจี๊ยบ อ่ะจีจ่อเจี๊ยบจีจีจ่อเจี๊ยบไหนจีจ่อเจี๊ยบ เป็นไง อารมณ์ดีได้ยัง อืม เล่นน้ำหน่อยนะ แม่พามันเล่นน้ำแม่พาจันผามันเล่นน้ำ ข้างล่างจะเป็นเต่าญี่ปุ่นนะคะ แม่ขวัญเอาเต่าญี่ปุ่นไว้ข้างล่าง อืมกรีนชีคนะคะจะเป็นนกที่ชอบเล่นน้ำนะคะ นี่ก็จะเป็นเศษอาหารของ เจ้าเต่าของคุณเล็กนะคะนี่เป็นเต่าญี่ปุ่นนะคะ อยู่ในนี้ ยังไม่เห็นหัวเลย ยังไม่เห็นเต่าญี่ปุ่นเลยเต่าญี่ปุ่นอยู่ตรงไหน ฮะ ขาเต่าญี่ปุ่นอยู่ตรงไหนนะ หลบอยู่ตรงไหนนะอ๋อนี่นี่นี่ เพื่อนๆเห็นไหมเต่าญี่ปุ่นอยู่ตรงนี้ นอนหลับอยู่ข้างล่างนะคะ พาจันผามาเล่นน้ำเล่นน้ำกับเต่าญี่ปุ่น เห็นไหม หาเล่นน้ำกับเต่าญี่ปุ่น จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ ป๊าป๊าครับเป็นไงเรียกป๊าป๊าครับเลยป๊าป๊าครับมา ป๊าป๊าครับเป็นไงจันผาเล่นน้ำอยู่ครับ ป๊าป๊าครับ โอ้ย ป๊าป๊าครับจันผาเล่นน้ำอยู่ครับ อ้าว อิ้วอิ้ว อิ้ว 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 นี่ นี่ป๊าป๊าเปิดประตูเหรอ ป๊าเปิดประตูให้มินตันนะ เด็กๆกำลัง
นี่ก็นอ
อะไรอะ What happened
อันนอ
ธนูเหรอไหนไว้ให้ไปดูใกล้ๆเดี๋ยวนี้มาโชว์กันสิจะทำธนูยังไงเนี่ย
หนึ่งวง
ไหนไหนดึงดึงสิ
ไหนลอง
อ๋อจินตนาการสูงเว้ย
ยิงดิ ลองยิงดิยิงดิยิงได้ไหม
น้องทำให้มัน
ยิงไปทางถนนได้ไหม
ไม่ได้
โอ้โหระวังระวังโดนตีเล็กนะ
เนี่ยคือ ถึงเวลา
ระวังโดนตีเล็กนะ
เอ๊ะจะเป็นไหมเนาะ
อ่ะจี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 จ่อเจี๊ยบอ่ะอ่ะ จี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 จ่อเจี๊ยบ จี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 อ่ะจีจีจ่อเจี๊ยบ
ไม่ใช่อ่ะ
อ่ะจีจ่อเจี๊ยบจีจีจ่อเจี๊ยบไหนจีจ่อเจี๊ยบไปเลยนะจีจ่อเจี๊ยบแช่แวบแช่แวบเออจีจ่อเจี๊ยบ
ใช่ไหม
จีจ่อเจี๊ยบมาลงมาเล็บแช่แวบแช่แวบอ่า จีจ่อเจี๊ยบ จีจ่อเจี๊ยบมาลงมาเล็บแช่แวบแช่แวบ
พ่อ
แช่แวบ
พ่อ พ่อ
วันนี้น่ารักนี่อ่า นะคะป๊าป๊า
จุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อย
จุ๊บป๊าป๊ายังอืมจุ๊บป๊าป๊าสิจุ๊บป๊าป๊าโชว์หน่อย อ้าวอ้าวไปไหนแล้วจุ๊บป๊าป๊าโชว์โชว์
เอาใหม่ใหม่จุ๊บใหม่จุ๊บใหม่จุ๊บใหม่ จุ๊บก่อนจุ๊บก่อน
จุ๊บป๊าป๊าโชว์โชว์ก่อน
จุ๊บก่อนจุ๊บก่อน
จุ๊บป๊าป๊าโชว์ก่อน จุ๊บพ่อจุ๊บพ่อก่อนเนอะ
จุ๊บหน่อย
อืม จุ๊บพ่อดีๆจุ๊บพ่อดีๆจุ๊บพ่อดีๆเดี๋ยวพ่อไปเที่ยวแล้วแล้ว
จุ๊บยังไงเนี่ย แม่จมูกเนี่ย
อ๋อ อืม
หาดื้อหาดื้อดื้อ หาดื้อดื้อ หาไปเอาไหน
เร็วเร็วเร็ว ฝากช่องหน่อยเร็วเดี๋ยวป่าจะไปเที่ยวเลยนี่
ครับ
ช่วงนี้จะมีแต่นก
อย่าลืมกดติดตามนะครับ
ช่วงนี้จะมีแต่นก
อย่าลืมกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์โอ้ย
ในช่อง Teerek channel ด้วยนะคะนี่
จุ๊บจุ๊บพอแล้วพอแล้วพอแล้วไม่จุ๊บแล้ว
วันนี้เราลาไปกับ นี่สุดหล่อของแม่ขวัญนะคะ นี่จันผาจ้า ลาไปก่อนนะจ๊ะ อย่าลืมนะกระทืบไลค์กันรัวๆด้วยนะจ๊ะ ไปก่อนนะคะบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย